โอ้ย 15 ค่ำ
ครับติปู่
เออ อันนี้ก้านเพชรบ่ มาอีกแล้ว อีนางก้านเพชร อือพ่อเอ้ย กราบคารวะอือพ่อ พระสงฆ์สั่งบุญมานำตลอดเด้อพ่อเด้อ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากกล่าวกำเมืองใหญ่บาดาล จาก
ปู่
คนละถุงมาค่ะ ก็แล้วแต่บักเขือเอกมือนำใจ ก็แล้วแต่สิให้เขา อีนางกองกอยว่าจังซี่แม่นบ่
จ้าปู่
ฮะ มือนำใจแล้วลูกเด้อ อย่าไปเครียดให้เขา เขาก็ทำมาหากิน ในเมื่อเฮามือนำมกนำใจ อยากให้ติ๊บ อยากให้ตับ เขาก็ให้ เออ แต่ผู้ส่งเราก็เที่ยวให้เขาอยู่ดอกเว้ย อันนี้เขามาส่งฮอดบ้าน ให้เขาอยู่แข่งว่ามากินแหนงเครื่องไก่ มันบ่เชื่อเออ
ครับปู่
ก็คันบ่พาขับรถไปได้ คันว่า ถามว่าบ่เชื่อเออ คือได้โชคได้ ได้ ได้ เออ อันเพิ่มให้เขานั่นละ อันนี้ของอีนางมาค้าขายเลย ขอคารวะอีพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่บริเวณแห่งนี้ ช่วยปกปักรักสงรักษาครอบครัวผู้ข้าไว้เด้อ ว่าซั่น อีนางมาค้าขายเลยว่า เออ พ่อกับปกปักรักสงรักษาเบิ่งอยู่เด้อลูกเด้อ เบิ่งการบ้านการเมืองอยู่ดอก แต่ว่าก็ให้ระมัดระวังน้อย การไปการมา ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงนะลูกนะ
ครับปู่
เพราะฉะนั้นให้ระวังเด้อลูกเด้อ สิ่งใดบ่ดับบ่ดึง พ่อก็ช่วยพัดพายออกรู้ดอก แต่ว่ามันก็หลายอย่างนะลูกเนาะ
จ้าปู่
เออ ให้อีนางหล่ามีโชคมีลาภมีโชคมีหวานสุขภาพแข็งแรง เออ พ่อก็เบิ่งก็แยงอยู่เด้อลูกเด้อ เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง สิได้โชค สิได้ฝันอีกบ่พ่อ บ่ให้ฝันอีกดอก คือข้านฝัน พ่อฝันว่าคือดีตกมาเก็บของมันแม่นบ่พ่อ บ่แม่นดอก บ่แม่นดอก จะซื้อ จะซื้อ บ่แม่น บ่แม่นเนาะ บ่ต้องถือบ่ต้องถือบ่แม่ อีนางราชาเคยฝันถือบ่ถือก็แล้วแต่สิพิจารณาเอาตัวแม่นบ่
ครับปู่
เออมันเปิดกระสังนะดูกับโชคถึงชาตาวาสนาไผมันเนาะลูกเนาะ เออแข่งกันไม่มีได้แข่งกันว่ามีโอ้วันพระ เออพุทโธ เกิดแค่นี้ เอาเด้ออะพุทโธ เอาเด้อคันว่าเอาเด้อพุทโธ เออกลางคืนละคมไปคมไป ไปก็ขันได้ยืม
ครับปู่
เออบาทนี้ พุทโธ มืออื่นนั่งมือมืออื่นนั่งมือ เออ เออ ถูไปกินข้าวมืออื่นนั่งมือมืออื่นนั่งมือพุทโธ สมมติได้หรือว่าเยอะเออ
ครับปู่
เท่ป้าไป เครื่องแก้วพุทโธมืออื่นนั่งมือมือวันพระ คมใจเลยแหมโอ้ย เนาะ ได้ไปหากินเราเมาจ้ะ ได้ไปหาเรื่องเรื่องเรื่องเบื่อมาแม่ ขั้นพ่อแท่งถือกะให้มันได้
แตงโมก็มันกินปัว
มันเป็นกับขันเลยอีนั่นแตงโม
จิ้มให้มันถือไง
เฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันถือได้เฮ็ด เออแม่งบัง กูว่าถือกิ้ว16มันแม่งบ่ แม่งกับแม่งหรอกอีนั่งแตงโม16
เดี๋ยว
ได้ไปคือหลาย อยากกึ้มก็กึ้มบ่อยากกึ้มก็แล้วเกิน เพราะว่าบ่ได้เว้าเรื่องเรื่องได้หมด เว้าตั้งแต่เรื่องอีนางเขียวกับเว้าแต่เรื่องปืนได้เลย เนาะ
ครับปู่
เป็นจังไดก็ได้ อันนี้ฝากผู้ใดล่ะ พระดาพรคือนางพระดาพรว่ะ เออฝากร่วมบุญมากค่ะระบายอีพอขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขด้วยบุญบารมีปูชื่อผาค้าปูตาปูพุ่มปูบุญคุ้มแล้วลูกเด้อช่วยคุ้มครองปกปักรักษาลูกร้านบ้านเมืองให้อยู่ชุ่มกินเด่นทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆ ให้นอนรับฝันดีแล้วลูกเด้อ โอ้ โอ้ยคือหาคำ
ครับที่ปู่
เออ เอออันนี้ก้านเพชรบอกมาอีกแล้วน้ำก้านเพชร อือพอเอ้ยกราบข้าระวะอือพอพระสงฆ์สั่งบุญมานำตลอดเด้อพอเด้อให้ได้บุญได้กุศลหลายๆว่าซั่น เออพระสงฆ์สั่งบุญไปเด้อลูกเด้อ ให้มือโชคมือราบให้ร่างกายแข็งแรง ให้ได้ขึ้นได้ทางไปเด้ออือร่างกายคือเด้อลูกเด้อเอาเฮงเฮงรวยๆลูก
กดครับ FC
เออว่าจังไร คือว่า จอยเอาจอย ตื่นไปเลย เออ นายจอย ถามว่าจะได้โชคไหม อีพ่อเมื่อยแล้วหรือพ่อเลย เป็นหนี้หลายว่าซั่น เป็นเท่านั้นหนึ่ง คือบ่ใช่ครับ บ่มีเงินว่าซั่น เงินเดือนออกก็บ่งามว่าซั่น เอาก็คือจอย เอาจังคือ แล้วคือฝากอีนางหนักหน่อยไปหาเด้อ จังมันอึดมันอยากมาเงินก็ได้ คือฝากอีนางหนักหน่อยไปหา มื้อวันที่ 16 คุณละ เครื่องเดือนถ้าตัวจังเบิกได้ จอยก็ฝากอีนางหนักหน่อยไปหาเด้อ ฮู้จักว่าฝากจักบาท 18 บาท ฝาก 18 บาท อีนางหนักหน่อยเอาไปให้จอยเด้อ เด้อ เอาฝากไป ถือไป อันนี้เอฟซี ผ่านทางช่องอีนางแตงโมมา ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน อายุวรรณะสุขะพละ เจริญเจริญเฮงเฮง แล้วก็รวยรวยนะลูกนะ พอรับให้แล้วนะลูกเด้อ
สาธุ สาธุปู่
หมดยัง หมดแล้วบ่ หมดแล้วสิได้กินบ่ละน้ำบักพร้าว บ่ทันได้ถามปู่หรือพ่อว่าค่ะ อดเอาบ่เป็นเนาะ
ครับปู่
ให้ได้จักหน่อยจ้ะปู่
เออ วันที่ 16 จังเอากันยังว่า มื้อนี้วันพระ 15 15 ค่ำกันยังว่า
ครับปู่
บอกเลขบ่ได้กันยังว่า 15 ค่ำ บ่เข้าใจลูกหลานนี่เว้ายากนักว่ะ
ครับ
วันศีลวันพระกันยังว่า 15 15 ค่ำ มันบอกเลขบ่ได้กันยังว่า มันผิดศีล
ครับปู่
จ้า
พอจำศีลก็คือบ่นะ จังใครสิได้เว้าสิเนาะ
15 ค่ำ
เออ ใครได้บาท อ่ะ เอาจังซั่นล่ะ เอาคารวะแล้วเนาะ ถึง 15 ค่ำเนาะลูกเนาะ เอาให้ลูกหลานมีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา เจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ สาธุปู่
สาธุ สาธุ สาธุ